ตอนนี้เรามาอยู่ที่ cable car นะครับ เป็น cable car ที่จะขึ้นไปสู่ Mount ฮาโกดาเตะ แต่วันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์เนี่ยแจ้งก่อนว่าหมอกอาจจะบล็อกวิวเรานะครับ แต่ไหนๆก็มาแล้วก็เลยต้องลองขึ้นไปดู เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนครับ นั่นไงสีม่วงๆนั่นคือโรงแรมเราที่เราจะพักกันคืนนี้
เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมสีม่วงๆที่ตึกอะ ไฟสีม่วงๆนั่นน่ะตรงๆเลยนั่นน่ะโรงแรมเรา น้าอ้นเป็นไรมายืนเสียวข้างๆเนี่ยน้าอ้น
เสียวแล้ว
โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย มีไฟไหม อืม นี่คือนี่คือบรรยากาศของ cable car นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าหมอกจะบล็อกวิว แต่ก็ยังทะลึ่งขึ้นกันมาอีกนะครับ
ดูดูดูริ้วหมอกดิดู
โอ้โห
ลมพัดริ้วหมอก
หมอกหนา หมอกหนากว่าตอนไปจางเจียเจี้ยอีกครับ เอ๊ะแต่ยังมียังมีช่องมีช่องมีช่อง
ました。まもなく到着いたします。
มีช่อง
降り口は進行方向を向かいまして右側になります。停車の際、多少揺れますので。
ถึงแล้วนี่ไงตีนสถานีมาแล้ว
นี่สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้อากาศน่าจะประมาณ ยี่สิบ ตอนเช้าเย็นๆ เลอะใส่กล้อง เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดเช้านะคะฮาโกดาเตะเล่จริง อ่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิเช้าน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศา ฮาโกดาเตะนะคะ เดี๋ยวเราไปตลาดเช้ากัน แต่ว่าก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปเก็บวิวที่เมื่อคืนเราพลาดไป ทุกๆอย่างมันปิดหมดแล้ว ตอนนี้เราไปตอนยังไม่เปิดบ้าง <laughs> แล้วเดี๋ยวดูวิวกันนะคะ
นี่คือบริเวณร้านอาหารในตลาดเช้าของฮาโกดาเตะนะครับ เมนูจะหลากหลายละลานตามาก กว่าจะเลือกได้แต่ละร้านใช้เวลานานมากครับ เดี๋ยวออกจากแถวบริเวณร้านอาหารซึ่งเราทานอิ่มแล้ว เราก็จะเดินไป ดูตลาดตอนเช้ากันอีกทีหนึ่ง ผ่านมาร้านนี้ มาดูปูกันหน่อยไหม อืม โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย คราวนี้เราจะมาดูตลาดกันต่อ
กินในนี่มาแล้วอ่ะ ซูชิอ่ะไอเนี่ยปลาหมึกดิบๆอ่ะ เอาปะ
Yeah.
อ้วนเอาห้าร้อยก็พอ อีที่เงินพี่ยังอยู่กับอีที่เท่าไหร่นะ
อ่าสี่พันแปดร้อยป่ะ
เออ เออ
ห้าร้อยไม่สวย
เหรอ เอาอะไร
เป็นเงี้ยเหรอ มันอ่ะ ฮะ ก็มันมัน
ไปแล้วเท่าไหร่
ห้าร้อยนี่